สวัสดีจ้า มื้อนี้เนาะจ้าเฮาก็มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันเนาะค่ะกว่าสิก่อนสิลุ้นรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าก็มาเบิ่งเด้อลอตเตอรี่ซื้อไว้หลายงวดต่อหลายงวดนะคะ ก็เลยเอามาเฮ็ดเหรียญโปรยทานจ้าเนี่ย เดี๋ยวสิเอาไปอั่น วานไอ้โปรยทานเนาะจ้างานบวชงานอีหยังเนี่ยเสียมีประโยชน์ค่ะบ่ต้องบ่ต้องเอาถิ่มเด้อจ้า เอามาพับเป็นเหรียญโปรยทาน เอาไปงานบวชงานอีหยังก็แล้วแต่เนาะจ้างานขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งงานอีหยังก็แล้วแต่อู้งานแต่งพะนะงานแต่งบ่เกี่ยวเด้อค่ะโปรยทานบ่แม่นงานแต่ง เป็นแต่งานบวชค่ะ งานบวชอย่างงานบวชก็งานเอ่อผ้าป่ากฐินนี่หยังเนาะจ้าไอ้บ่ต้องถิ่มมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ เดี๋ยว อันแอดก็สิบอกว่าแอดอะซื้อลอตเตอรี่ไว้หลายงวดนี้แอดว่า แอดก็ฝันดีเนาะจ้าก็เลยว่าโอ้ยซื้อลอตเตอรี่ไว้ บัดห่าได้ถือรางวัลที่หนึ่งเนาะจ้าเฮาก็มาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันเนาะจ้า เดี๋ยวเฮามาลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันจ้าถูกถึงแน่เนาะจ้าแอดก็อยากถือหลายหลายอยากกลับไปอยู่บ้านเนาะจ้าเนาะ ยี่สิบสี่ล้านนี่เด้อไอ้ไข่พะนาขอโชคขอลาภค่ะ นี่ล่ะจ้าแอดก็ เนี่ยแอดไปเสี่ยงงวดนี้ซื้อหน่อยก็ทุกงวดอยู่จ้า เอาหน่อยก็ทุกงวดอยู่เพราะว่าแอด แอดอยากถือรางวัลที่หนึ่งแอดก็เลยแบบว่า จัดไปแต่ว่าเอาเน้นงวดนี้เบาๆแน่มันแบบหนักๆมาหลายงวดแล้วเนาะจ้าเนาะ งวดนี้ขอให้ถือเด้อ จ้า เนี่ย อันนี้เอาไปโปรยทานเด้อค่ะที่กองอยู่นี่เขามีประโยชน์ค่ะบ่ต้องทิ่มจ้า พับเหรียญโปรยทานได้สบายเลยค่ะ เนี่ยก็เฮาเดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันตัวเลขเนาะจ้ะ ตัวเลขนำโชคเด้อค่ะ เนี่ยเนี่ยเพิ่นจะให้โชคอยู่กบชโยเนี่ยจ้ะสองแปดหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ห้าแปดสี่ โอ้ยี่สิบสี่ล้านได้พี่น้องคันออกมานี่ยี่สิบสี่ล้านนี้เนี่ย ลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันเนาะจ้ะเนาะแอดกะ เนี่ย โอ้สิบสองล้านก็ได้เนาะค่ะ เนี่ยจ้ะแอดกะ งวดนี้เบาๆค่ะ เพราะว่าแต่ละงวดแอดก็ซื้อหลายเนาะจ้ะจนได้มา เนี่ยแหละค่ะ ซื้อหลายจนได้มากองเป็นจั่งซี้ค่ะ พับเป็นเหรียญโปรยทานนี่แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าบ่ถิ่มจ้ะให้มีประโยชน์ ค่ะ กะ ขอให้โชคดีกันทุกคนเด้อค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องมาดามพิมพ์ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ให้ร่ำให้รวย ขอให้เฮงๆเด้อค่ะ ถูกหวยในวันที่หนึ่งเมษายนเด้อจ้ะ วันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะจ้ะเนาะ นี่เนาะค่ะ เนี่ย ขอให้โชคดีเด้อค่ะรวยๆกันทุกสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ขอให้เบิดหนี้เบิดสินรวยๆกันทุกคนค่ะ กะฝากติดตามช่องมาดามพิมพ์นำเด้อจ้ะ ช่องมาดามพิมพ์ ชาแนล ค่ะ ฝากฝากให้กำลังใจเพิ่นแหน่จ้ะ เพิ่นก็ตั้งใจเฮ็ดอยู่เด้อจ้ะก็แบบโอ้ย อยาก ถูกหวย อยากหาหวยให้ เอฟ ซี อยู่เนาะจ้ะแอดกะเป็นคนมักหวยอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ กะขอให้ ร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ก่อนสิ ก่อนสิ อ่าจบคลิปนี้กะขอให้ อ่าทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนร่ำรวยเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะจ้ะ กะแค่นี้เนาะจ้าสวัสดีค่ะ